สวัสดีค่ะ เจอกับครูนิวอีกแล้วนะคะ กับรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ บทที่ 10 นะคะ การนำเสนอข้อมูล เตรียมความพร้อมก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนในเนื้อหาของเรื่องการนำเสนอข้อมูลนะคะ เรื่องนี้นักเรียนเรียนมาแล้วตอนอยู่ชั้นป .3 ในเรื่องแผนภูมิรูปภาพแผนภูมิรูปภาพเขากำหนดให้ หนังสือหนึ่งรูปที่มันเป็นรูปหนังสือเนี่ยแทนหนังสือ 10 เล่ม เพราะฉะนั้นวันจันทร์ได้เท่าไหร่คะวันจันทร์ มีรูปกี่รูปเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 มีอยู่ 7 รูป เพราะฉะนั้นหนังสือ ก็ได้เท่ากับ 70 เล่มใช่ไหมวันจันทร์ได้ 70 เล่ม วันอังคารได้ 20 วันพุธได้ 50 วันพฤหัสได้ 50 ค่ะ และวันศุกร์ก็ได้ 100 รวมทั้งตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็จะได้ 290 เล่มค่ะ อันนี้นะคะเป็นตารางที่มีลักษณะเป็นตารางทางเดียวนะคะ ชื่อของตารางก็คือจำนวนหนังสือที่นักเรียนยืมจากห้องสมุดโรงเรียนเปี่ยมรักตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ โดยกำหนดให้ 1 รูปแทนหนังสือ 10 เล่มนะคะ เราก็จะมาตอบคำถามข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 3 กัน ข้อที่ 1 เขาถามว่าหนังสือที่ถูกยืมจากห้องสมุดมากที่สุดอยู่ในวันไหน ก็คือวันไหนคะ วันศุกร์ใช่ไหมกี่เล่มอ่ะ100 เล่ม หนังสือที่ถูกยืมจากห้องสมุดน้อยที่สุดก็คือวันไหน วันอังคารค่ะ วันอังคารแค่ 20 เล่มเอง แล้วหนังสือที่ถูกยืมในวันอะไรกับวันอะไรมีค่าเท่ากัน วันพุธกับวันพฤหัสบดีค่ะ คณิตคิดท้าทายเขาบอกว่าห้องสมุดแห่งหนึ่ง ให้สมาชิกยืมหนังสือไป 845 เล่ม แล้วยังเหลือหนังสืออยู่อีก 2,839 เล่ม ห้องสมุดแห่งนี้มีหนังสือเดิมมีหนังสืออยู่เท่าไหร่ ก็ต้องเอาหนังสือที่เหลืออยู่รวมกับหนังสือที่ให้ยืมไปใช่ไหมคะ ก็จะได้เท่ากับ 3,684 เล่มค่ะ แบบฝึกหัด 1 10.1 น่าจะทำได้นะคะ โอเคต่อไปค่ะ เรื่องต่อไป 10.1 การเก็บรวบรวมข้อมูลและการจำแนกข้อมูล ง่ายมากดูซิสำรวจข้อมูลก่อนค่ะ ก่อนที่เราจะ เก็บรวบรวมข้อมูลเรามาสำรวจข้อมูลซิ ให้เลือกภาพสัตว์เลี้ยงต่อไปนี้ที่นักเรียนชอบ คนละ 1 ชนิดมาติดบนกระดาน ติดให้แล้วค่ะ เพื่อนติดให้แล้วเนี่ยเขาติดให้แล้ว มีอะไรบ้างอ่ะ มีสุนัข มีปลา มีแมว มีนกใช่ไหม มีอยู่ทั้งหมด 4 ชนิดนะคะ มีสุนัข มีปลา มีนก มีแมว มีอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่ นับเลยนะคะ ในตารางในเนี้ย นับเองนะคะ แล้วนักเรียนก็ลงไปเลยแล้วมีผลรวมเท่าไหร่โอเค ไปตอบเองนะคะ ต่อไปค่ะ การ ข้อมูลจากการทดลอง ข้อมูลจากการทดลอง ถ้าขวดโหลมีลูกปัด 40 เม็ด สีน้ำเงิน 30 เม็ด สีขาว 20 เม็ด สีดำ สีแดง 40 เม็ด สีน้ำเงิน 30 เม็ด สีขาว 20 เม็ด แล้วก็สีดำ 10 เม็ด สุ่มตัวแทนนักเรียนมา 1 คนมาหยิบลูกปัด 1 กำมือ แล้วให้เพื่อนๆ คาดเดาว่าจะหยิบลูกปัดได้สีใดมากที่สุด สีใดน้อยที่สุด เพราะเหตุใด จากนั้นนับจำนวนลูกปัดแต่ละสีที่สุ่มหยิบได้ แล้วบันทึกข้อมูลลงในตาราง ลงได้เลยค่ะ จำนวนลูกปัดที่ หยิบได้ หยิบได้เท่าไหร่อ่ะ อันนี้เราก็ไม่รู้เนาะเราลองสุ่มดูนะคะว่ามันได้เท่าไหร่ แล้วลองเดาดูซิ ว่า คิดว่านักเรียนคิดว่ายังไงอ่ะว่ามันจะได้สีไหนมากที่สุดอ่ะ ใช่สีแดงไงคะเพราะสีแดงมันมีมากสุดยังไงก็ได้สีแดงแน่ๆ40อะเยอะสุดเลย แล้วได้สีอะไรน้อยสุด ได้สีดำค่ะมีโอกาสได้สีดำน้อยสุดเพราะว่ามันมีน้อยน้อยน้อยมากก็เหมือนกับเราถูกรางวัลที่1นั่นแหละ มันมีน้อยใช่ไหมมันมีแค่รางวัลเดียวถูกไหมถ้ารางวัลที่5รางวัลที่6อ่ะ รางวัลที่4รางวัลที่5มันยังมีเยอะเรายังมีโอกาสถูกกว่าถูกใช่ไหมคะเหมือนกันเลยค่ะ ในการ เรื่องนี้นะคะในการนำเสนอข้อมูลนะคะในการ ทดลองก็จะเป็นแบบนี้นะคะการเก็บรวบรวมข้อมูลก็มีได้หลายวิธีค่ะเช่นการสำรวจการทดลองการสอบถามการสังเกตเมื่อเก็บรวบรวมข้อมูลแล้วจึงนำข้อมูลมาจำแนกและจัดเป็นหมวดหมู่เพื่อสะดวกต่อการนำไปใช้ค่ะ เรื่องนี้ง่ายค่ะไม่ยากเลย สำรวจข้อมูลที่นักเรียนสนใจและนำเสนอโดยใช้ตาราง นักเรียนสนใจเรื่องอะไรคะ นักเรียนก็ลองดูอย่างเช่น สีที่เพื่อนชอบ ก็ไปถามเพื่อนมาถามเพื่อนสัก10คนก็ได้ว่าเพื่อนชอบสีอะไรสีแดงสีดำสีขาวสีชมพูสีเหลืองอย่างนี้เป็นต้นนะคะหรืออาจจะชอบแบบ ผลไม้ที่เพื่อนชอบอย่างนี้ก็ได้ก็ไปสำรวจมานะคะเอาข้อมูลไม่ต้องเยอะค่ะเอาข้อมูลสัก10คนอย่างนี้เป็นต้นนะคะ15คนอย่างนี้ก็ได้ นะคะ ต่อไปข้อที่2โยนลูกเต๋าครั้งละ2ลูกนำผลบวกของแต้มที่โยนได้ในแต่ละครั้งบันทึกลงในตารางนักเรียนก็ เอาลูกเต๋ามาโยนเลยค่ะครั้งที่1ออกหน้าอะไรสมมุติว่ามันออกหน้าเลข6ก็ใส่เลข6ถ้าสมมติว่ามันครั้งที่2เราโยนไปแล้วปุ๊บมันออกเลข1เราก็ใส่เลข1ครั้งที่3โยนไปปุ๊บมันออกเลข3เราก็ใส่เลข3ให้ครบทั้ง10ครั้งเลยค่ะแล้วดูซิพบว่าจากข้อมูล เราพบว่าอะไรครั้งที่1ได้เลข6ครั้งที่2โยนแล้วได้เลข1ครั้งที่3โยนแล้วได้เลข3ครั้งที่4หนูโยนแล้วได้เลขอะไรครั้งที่5โยนได้เลขอะไรนะคะ ถึงครั้งที่10เลยแล้วหนูโยนได้เลขอะไรนะคะ แล้ว ในโอกาส10ครั้งเนี่ยหนูโยนได้เลขอะไรเยอะสุด หนูก็ลอง เขียนลงมานะคะ บันทึกแบบฝึกหัด 10.2 คิดว่าน่าจะทำได้นะคะในแบบฝึกหัดง่ายมากตรวจสอบความเข้าใจแก้วตาและเพื่อนช่วยกันเก็บขยะในบริเวณโรงเรียนได้ข้อมูลดังภาพ มีอะไรบ้างอะที่แก้วตาเก็บได้ มีขวดน้ำมีเศษดินสอมีกล่องนมมีเศษกระดาษมีถุงพลาสติกมีเท่าไหร่อ่ะขวดน้ำมีเท่าไหร่คะขวดน้ำมีอยู่2ค่ะเศษดินสอมีอยู่5 กล่องนมมีเท่าไหร่ มี 4 เศษกระดาษมี 6 ถุงพลาสติกมี 7 ทั้งหมดที่แก้วตากับเพื่อนเก็บได้เนี่ย มีรวมทั้งหมด 24 นะคะ 24 ชิ้น ถามว่าแก้วตาและเพื่อนเก็บอะไรได้มากที่สุด นักเรียนก็มาตอบสิ อะไรมากสุดเนี่ย ดูตัวเลข ใช่ ถูกต้อง ถุงพลาสติกเยอะสุดเลย ประโยชน์ในการจำแนกข้อมูลเป็นยังไง ทำไมคะ ทำให้รู้เห็นภาพรวมของข้อมูลใช่ไหม และสามารถบอกรายละเอียดและเปรียบเทียบข้อมูลของแต่ละรายการได้ค่ะ โอเคนะคะ สำหรับเรื่องนี้ในการ เก็บรวบรวมข้อมูลและการจำแนกข้อมูลก็มีเท่านี้ค่ะ ไม่ยากจนเกินไปคิดว่านักเรียนจะทำแบบฝึกหัดที่ 10.2 ได้นะคะ โอเคนะคะ อ้าว เจอกันคลิปหน้าในการเรื่องการนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับตาราง2ทางค่ะ ครั้งก่อนชั่วโมงนี้ครูนิวนำเสนอตารางทางเดียวเนาะ ครั้งต่อไปเป็นตาราง2ทางนะ โอเค เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ